อย่าบอกนะว่าคุณยังไม่เคยไปตลาดบุญชนะ
ก็ไม่เคยไปนะเซ มันอยู่ที่ไหนล่ะฮะ
ตลาดบุญชนะ ซอยคลองตัณพิกุล ถนนอบตบางปะกงแปด เชื่อมสกัด สี่สิบ ซอยข้างศูนย์อีซูซุบางนาตราดฝั่งขาเข้ากิโลเมตรที่ สี่สิบสี่
ปะโถฉันก็ไปไม่ถูกอยู่ดีนั่นแหละ
ถ้าไปไม่ถูกค้นหาที่ Google พิมพ์คำว่าตลาดบุญชนะ
เดี๋ยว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 เอาโทรศัพท์มาสิเอากดเอาอ่ะเนี่ยโอ้มันขึ้นเลยนี่อ่ะไปถูกแล้ว
ต้องลองไปดูสิ มีสินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน เสื้อผ้าทั้งมือหนึ่งและมือสอง สินค้าคลองถมอีกเพียบ
โอ้ยอย่างนี้ก็ต้องไปแล้วเฮ้ย
แถมยังมีมหกรรมสินค้าราคาถูก ลดราคาอีกด้วย
สุดยอดสุดยอด
ใช่เลย อย่าลืมไปพบกันที่ตลาดบุญชนะทุกวันจันทร์และวันพฤหัส เวลาบ่ายโมงถึงสองทุ่ม
ใครๆเขาก็พูดถึงตลาดบุญชนะถ้าเราไม่ไปแหมเราก็เชยสิเนาะ
มีที่นั่งรับประทานอาหารจิบเบียร์เย็นๆ เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศลานเบียร์
โธ่ถ้าเราไม่ดื่มล่ะเราจะซื้อกับข้าวแล้วไปนั่งทานได้หรือเปล่า
ได้เลย ท่านสามารถซื้ออาหารในตลาดของเรา แล้วมานั่งชมดนตรีฟรีๆ อย่างเพลิดเพลิน
แหมแหมแหม เจ้าของตลาดคุณบุญชนะเนี่ยเขาช่างใจดีจริงๆเนาะ
สำหรับพ่อค้าแม่ค้า ขายฟรีสองเดือนเลยนะ สนใจติดต่อที่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์
เดี๋ยวพ่อใหญ่พลจะไปด้วยนะเดี๋ยวมันจะตกเทรน
ใช่เลย แล้วไปพบกันที่ตลาดบุญชนะ
คิสซิคิสซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสปริตยาคิดนาน หรือปาท่องโก